เอาละครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่ผม NANDORN นะครับสำหรับวันนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Evolution Survival นะครับ ก็เหมือนจะเป็น map แนว Survival แล้วเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ชื่อก็บอกอยู่นะ <laughs> ว่า Survival นั่นแหละนะในตัวนี้มีให้ด่านให้เลือกด้วย มีให้ด่านให้เลือก <laughs> มีด่านให้เลือก ตัวนี้เลือกด่านนี้ละกันเนาะผิดว่าเพื่อนเลือกด่านนี้เราก็เลือกด่านนี้ ตัวนี้มีอะไร มีแก๊ส มีแก๊สทุกคน เดี๋ยวอะไร you must hold balloon hand เอาก็ต้อง อ๋อ เหมือนว่าเราต้องมีลูกโป่งนะครับทุกคน เราถึงจะเติมแก๊สได้ตรงนี้ ลูกโป่งมันอยู่ตรงไหน อ๋อ ตรงนี้มีลูกโป่งครับทุกคน อ๋อ แล้วผมจะดูเงินได้ตรงไหนอะดูเงินยังไงอะฮัลโหล ผมดูเงินได้ยังไงอะผมอยากรู้ว่าจะดูเงินยังไง ตรงนี้มี500 confirm สิ อ๋อคุณ อ๋อ แล้วผมจะเติมเงินได้ยังไงอะผมจะเติมเงินได้ยังไงอะตรงนี้มีไง กดสตาร์ทไง มาเร็วเพื่อนเข้ามา เข้ามา เข้ามา จะ map จะเริ่มแล้ว เรียบร้อย คุณต้องเอาตัวรอด โอเค โอเค ดูซิว่ามันจะมี เฮ้ย ตรงนี้มีรถให้ขับด้วย เพื่อนไปกันเลย โอ้ เพื่อนพาเราขับ โอ้โอ้เฮ้ยนี่มันค่ายทหารนี่ เฮ้ยดูเหมือนจะมีห่วงยางอะไรสักอย่างให้เราเก็บนะทุกคน เราต้องลองเก็บดูแล้ว ดูซิว่ามันจะเป็นไร อุ้ย ผมไม่แน่ใจว่าดูเงินยังไงนะทุกคน เดี๋ยวผมลองกดหาดู ปึ๊บปึ๊บมีแก๊ส มี โห ไม่รู้ว่าอะไรนะ ช่างมัน เดี๋ยวเรามาเอาตัวรอดกันดีกว่า อยู่มัดเฮ้ย อะไรอะ อะไรอะ เฮ้ย เรามีปืนถัง เดี๋ยวขึ้นปืนถังอีกโอ้ อุ้ยเหมือนจะมีลูกอะไรสักอย่างตกลงมา เดี๋ยวลูกอะไรอะ โอ้นั่นมันลูกอะไรอะ อุกกาบาตเหรอ อุกกาบาตหรือเปล่า โอ้ไหนนะขอดูดิอุ้ยชัดเจนเลยอุกกาบาตครับทุกคน อุกกาบาต โอ้โห อย่าตกลงมานะ โอ้ถ้าตกโดนผมนี่ซวยเลยนะเนี่ย อย่านะ โอ้โห อ้าวโห ตึกนั้น โอ้ tower นั้นไปแล้วครับ ไปแล้วหนึ่งตึก ตึกนี้อย่านะ ตรงนี้อย่าพึ่งนะฮึบเอ้ยถ้าผมกระโดดจะเป็นอะไรไหมยังดีหน่อยนะครับ ไม่เหมือนแบบทอร์นาโดเอเรียลติเมทเนาะ โอ้โอ้ เพราะว่าทอร์นาโดถ้าเป็น map ทอร์นาโด Area Ultimate เนี่ยที่ผมเล่นไปตอนนั้นเนี่ยคือถ้าเรา ตกจากที่สูงเนี่ยจะบาดเจ็บนะครับไว้แต่ map นี้ไม่อะทุกคน แล้วตอนนี้เหลือ1 นาที โอ้ อุ้ย50 กว่าวิแล้วตอนนี้ ผมจะรอดได้หรือไม่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้โอ้โหสั่นสั่นสั่น โอ้โห โอ้มันสั่นขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ยเพื่อนเราจะขึ้นไปได้ยังไงอะโอ้เราอยากขึ้นบ้างอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โอ้เพื่อนเราก็อยากขึ้นเหมือนกัน อึบ เพื่อนเพื่อนอยู่หรือเปล่าโอเคเราขึ้นได้ครับตรงนี้ เก็บห่วงยางซะ โอ้ โอ้ my god อุกกาบาตลูกใหญ่มากโอ้โห อุกกาบาตนี่ลูกใหญ่มากเลยทุกคน โอ้โห20 วิแล้ว เฮ้ยมันต้องจบต้องจบให้ได้ต้องจบให้ได้ต้องเอาตัวรอดให้ได้โอ้โห อุกกาบาตใหญ่มากทุกคน จะตกมานี้หรือเปล่า โอ้โห อุกกาบาต ใหญ่มากเลยทุกคน โอ้ จบแล้วเหรอ โอ้เย่อะไรอ่ะ ใครโอ้เย่เอาผมเป็นที่สองครับทุกคน ผมเป็นที่สอง อะไรเนี่ย อะไรโอ้เย่ เดี๋ยวนะ อะไรของเพื่อนโอเย่ เดี๋ยวนะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยก็น่าจะจินตนาการอยู่นะครับ ทุกคนที่ดูคลิปนี้ก็น่าจะจินตนาการอยู่ครับว่าเขานั้นทำอะไรอยู่ โอ้เย่ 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 โอเคเดี๋ยวเรามาดูตรง shop กันบ้างนะครับทุกคน ตรง shop โอ้ยเพื่อนนี่ก็เลิกโอเย่โอเย่หน่อย มันเหมือนท่าอะไรบางอย่างนะผมไม่อยากจะพูดนะแล้วเรามาขอเป็นเพื่อนด้วยมีคนมาขอเป็นเพื่อนอีกแล้วตอนนี้มีตัวกินสีดำอะไรเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวคนนี้ คนที่มันโอเย่นี่ เอ้ยด่านนี้ด่านนี้ อ๋อมีคนเลือกด่านนี้มากกว่าทุกคนโอเคมันเริ่มแล้วมันเริ่มแล้วผมอันนี้เริ่มไม่ทันตัวนี้สามารถซื้อบอลลูนได้เนาะ โอเคตรงนี้เหมือนจะเป็นแจ็คพอตนะครับ โอ้ jetpack สิ jetpack แจ็คพอตอะไรล่ะ โอเค วันนี้มีเอฟเฟกต์อะซื้อได้ไหม โอ้ได้เอฟเฟกต์มาร่มใช้แล้วใช่ไหมนี่ น่าจะใช้แล้วแหละ เพราะตรงนี้เราสามารถ อะไรเนี่ยห่วงยาง อ๋อ เฮ้ยหรือว่าห่วงยางนี่คือเงินใช่ไหม โอ้อะไรอะ อุ้ยอุ้ยโอ้ ทำไมมันสั่นอย่างเงี้ยอุ้ยอุ้ยทำไม อะไรเนี่ยเวนิโคอะไรอ่านไม่ทัน อู้ทำไม ภูเขาไฟเหรอโอ้ โอ้โหภูเขาไฟภูเขาไฟ โอ้ my god ภูเขาไฟ โอ้ภูเขาไฟครับทุกคนว้าว ภูเขาไฟ โอ้ โอ้โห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 ภูเขาไฟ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 โอ้ โอ้อย่านะ อย่ามาทางนี้นะขอร้องอย่ามาทางนี้ นะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้มาโอ้ my โอ้ my god เพื่อนยืนทำอะไรอยู่ ภูเขาไฟกำลังระเบิดอยู่นะเพื่อน เร็ว <laughs> เอ้ยตรงนั้นมีห่วงยางอะผมอยากไปเก็บอะแต่ไม่เป็นไรไม่ต้องไปเก็บแล้วครับ นะ ถ้าเราไปเก็บนี้ก็เท่ากับว่าเราเนี่ยโลภนะครับ โลภมากลาภหายเลยทุกคน โอ้ โลภมากลาภหาย โอ้ เราไม่ต้องไปเก็บมันหรอก โอ้โหหนักเหลือเกินอาจจะหนักขนาดนั้น ขึ้นไปสุดขึ้นไปสุดเลยขึ้นไปสุดเลย ไปขึ้นไปสุดโอ้ my god โอ้ โอ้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 มันตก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  โอ้ดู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  โอ้ผมจะตกไหมเนี่ย ไม่น่าจะเป็นไรหรอกมั้ง โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหทำไมมันหนักขนาดนี้ โอ้มันหนักมากเลยอะ ว้าวภูเขาไฟ โอ้นั่ง นั่งชิวๆดูภูเขาไฟ เอ้ยนั่งแบบนั่งชิวๆดูภูเขาไฟครับทุกคน นั่งดูภูเขาไฟแบบชิวๆเฮ้ยได้ชื่อคลิปเลยเนี่ยโอ้โอ้ โอ้โห ไอคนนี้ก็ยังโอเย่โอเย่ไม่เลิกเลยเนี่ยนะ โอเย่โอเย่อยู่ได้ มีสัตว์เลี้ยงเป็นหมาด้วยตรงนี้หรือเปล่า เลิกได้แล้วโอเย่โอเย่อะไรกันนักกันหนาเนี่ย จะเลิกไหม จะเลิกไหม อ่ะเขาก็ยังไม่เลิกอยู่ดีนะครับทุกคน <laughs> โอเคแมปสุดท้ายเอาเพื่อนเลือกแบบนี้เราก็เลือกนี้ตามเขาแล้วกัน เพื่อนก็ยังยืนโอเยโอเยอยู่ด้านบนอยู่นะครับ โอเค12คนอีกคนนึงอีกคนนึงต้องการอีกคนนึง เอาไอโอเยโอเยมาก็ได้ ยืนถือ candy นะครับทุกคน ถือคน <laughs> พอได้ละมั้ง <laughs> โอเค ไม่มีพิกกี้ด้วยนี่ พิกกี้ที่ใส่ร่าง อะไรเนี่ยร่างเพนกวินเหรอ skyscraper เอ้าโอเยโอเยว่าไง เนี่ยเขายืนโอเยโอเยอยู่เลยเนี่ย เป็นอะไรมากไหมเพื่อน เพื่อนเราไปแล้วนะเพื่อน ยืนอย่างนั้นคนเดียวอ่ะ เพื่อนยืนอย่างนั้นคนเดียว อ๋อมีคนขี่รถด้วยเอ้ยผมขี่รถด้วย โอ้ทำไมมัน โอ้ทำไมมันแดงอย่างเงี้ย อู้ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย อะไรอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว โอ้ทำไมมันเป็นเฮ้ยสัญลักษณ์ซาตานปะนี่ เฮ้ยทำไม โอ้ โอ้โอ้โอ้ วี อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยทำไมเป็นอย่างงี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห นี่ผมนึกว่าเกม horror เลยเนี่ย แล้วเสียงหัวเราะนี่มันอะไรเนี่ยอ๋อ เสียงหัวเราะนี่แล้วนึกถึงโอ้ยเกอร์ทรูดเดี๋ยวนะ เอ้ยทำไมเป็นตัวของเกอร์ทรูดมาเนี่ย ร่างโคลนของโกทูดเกอร์ทรูดโอ้ โอ้ เหมือนว่าเขาโอ้โห เหมือนไอ้ลูกกระโหลกนั่นมันจะพ่นอะไรสักอย่างมานะทุกคน นี่มันพ่นไอ้ตัวเกอร์ทูดมา เฮ้ยจริงๆด้วยตัวเกอร์ทูด เอาเลือดผมลดด้วยอะตอนผมกระโดดอะ อุ้ยอุ้ย เฮ้ยอย่านะเกอร์ทูด อย่า โอ้คุณผู้หญิงอย่าล่อมันมานี่สิ อย่าล่อมันมานี่สิโอ้โห โอ้ใช่เลยครับโกทูดเกอร์ทูด เนี่ยเสียงหัวเราะอย่างเงี้ยเนี่ยเฮ้ยขับรถหนีกันเถอะเพื่อนขับรถหนีกัน เพื่อนไปด้วย เออไปเลยไปเลยไปเลยเอาผมตกประตู เอ้ยเพื่อนทับเราอยู่อะเอ้ยเพื่อนทับเรา เพื่อนทับ เพื่อนช่วยด้วยเอ้ยโอเคไปแล้ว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  โอ้โห ไม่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 เอ้ยผมตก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 ผมจะตายไหมจะตายไหมผมจะตายไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ยห่วงยางเพียบเลยตรงนี้ เก็บห่วงยางกันเถอะครับทุกคน อะไรมีเกอร์ทูธด้วยครับทุกคน มีเกอร์ทูธด้วย ใครไม่รู้จัก map เกอร์ทูธเนี่ย คือมันเป็น map Roblox map หนึ่งนั่นแหละนะครับโอเคนะครับสำหรับ map Evolution Survival ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนไอโอเย่นี่ก็อยู่อันดับหนึ่งเพื่อนเลยอะทุกคน จนผมจะจบคลิปแล้วเขาก็ยังไม่เลิกอยู่ดีนะครับ โอเย่โอเย่อยู่เหมือนเดิม เฮ้ยเดี๋ยวผมยังไม่ได้สำรวจอะไรหมดเลยนะขอสำรวจอะไรสักอย่างหน่อยโอเคเดี๋ยว ผมต้องลองกดมันมีโหมด AFK ให้ด้วยนะครับตรงนี้ นะโอเคเราสามารถ AFK ได้นะครับ ซึ่งเราก็จะไม่ได้เล่นนั่นเอง ก็คือ คุณจะไม่ได้เข้ารอบโอเค โอเคเดี๋ยวเรามาสำรวจแมปกันบ้างเนาะ ตรงนี้มีอะไรเนี่ย just type your name อ๋อเราสามารถเติมชื่อเล่นได้นะครับ ชื่อเล่นอีกชื่อหนึ่งของเราได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ เฮ้ยเดี๋ยว เหมือนผมได้รับอะไรบางอย่างนะ เงินเหรอ อ่ะ อีกอย่างหนึ่งเลยครับที่ผมอยากรู้คือผมจะดูเงินได้ที่ไหน นะครับผมยังไม่รู้เลยว่าเราสามารถดูเงินได้ที่ไหน นี่ไง โอเยโอเย่ไอโอเย่เนี่ยที่มันมีเนี่ย อ๋อโอเคนะ ก็มันก็ไม่มีอะไรมากแล้วเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน นี่มีค้างคาวนะครับ อ๋อเป็นสัตว์เลี้ยงได้นะ แล้วก็ตรงนี้มี แก๊สหรือเปล่า แก๊สสำหรับเติมลมนะครับ เติมบอลลูนนั่นแหละนะแล้วตรงนี้เราจะได้ทั้งบอลลูนกับไอ้เจ้าขนมเนี่ยครับทุกคน นะ ที่ไอ้นั่นมันถือนะครับไอ้ด้านบนนั้นน่ะ เออที่ไอ้เจ้าด้านบนนั้นมันถือ ไม่รู้มันไปไหนละโอ้ยหุ้ย โอ้นี่ขนาดอันนี้อะไรเนี่ย Lightning Storm Take Cover พายุครับทุกคน โอ้โห ถ้าเราอยากเติมแก๊สเราต้องมีบอลลูนนะครับ ดูดิ อย่างเช่นคนนี้ครับทุกคน เขามีบอลลูนนะครับ โอ้ my god เสียงพายุ อดรำคาญเสียงพายุ ปิดเสียงพายุแป๊บนึง โอเค ลดเสียงลดเสียงพายุ นี่อย่างเช่นเพื่อนคนนี้เขามีบอลลูนนะครับบอลลูนสีเขียว เราซื้อได้นะบอลลูน นะใช่ไหม เราก็ซื้อได้นะ เอาสีเขียวนี่ได้ไหม โอเค เราได้บอลลูนมาแล้วครับทุกคน บอลลูนนี่คือ นี่ไง มันจะนำทางเราไปเติม แก๊ส โอเค ยังไงต่อ อ๋อ นี่ไง มันเติมขึ้นแล้วนี่อู้มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับทุกคน อ๋อ แล้วเราทำยังไงต่อ เราจะลอยได้หรือว่ายังไง ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ลองไปเล่นกันเอาเองนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ ก็มีเท่านี้นะครับ ก็แมปนี้ก็จะเป็นการเอาตัวรอด จากพายุ หรือปีศาจต่างๆนะ เท่าที่ผมเล่นมานะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงด้านล่างด้วยนะครับ ถ้าใครอยากจะลองมาเล่นดูนะครับ ลองมาสัมผัสพายุที่หนักหนาสาหัสอย่างนี้ โอ้โห ซึ่งมันหนักจริงๆนะ โอ้โห ฟ้าผ่าอะไรทุก โอ้โห พายุหนักมากครับ แม้กระทั่งอัศวินนี่ยังยืนอึ้งเลย <laughs> ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ ผมกับบัดดี้ ไปแล้วไปแล้ว <laughs> ไปแล้วครับ สวัสดีครับ